โจทย์ Dynamic Programming ที่ง่ายที่สุด
อืม
คือ Fibonacci
อืมใช่
อ่าโอเค
อันนี้
เจอบ่อย
อันนี้ อันนี้ทำได้ยัง get get หรือยัง
ทำทำได้แต่เหมือนกับแค่จำมาจำเฉยๆว่าอ๋อมันจะต้องเป็นแบบ
จำ pattern คล้ายๆแบบ recursive ตอน
เออมันจำ pattern แล้วรู้สึกเราก็รู้สึกว่าเออฟิโบนัชชีมันก็ยังไม่
อ่านอยฮะ
fulfill ที่จะแบบว่าเอ้ยเราเข้าใจ dynamic จริงๆใช่ไหมถ้าคือถ้าเราบอกว่าเราทำฟิโบนัชชีได้แต่เราเห็น solution ของฟิโบนัชชีมาจากสไลด์อาจารย์มาเป็นสิบสิบรอบแล้วอะแล้วพอเราไปเจอข้ออื่นเราก็ยังแก้ไม่ได้แสดงว่าเราก็ยังไม่ได้เข้าใจจริงๆใช่ไหม
อืม อ่ะฮะ อืม ใช่ อ่า แต่ว่าผมพบว่า
ผมว่า
เดี๋ยวนะ ผมขออนุญาตใช้ภาษา Ruby ถึงคุณจะ
ได้ไม่เป็นไร
ไปที่ temp ก่อน ruby dynamic rb เดี๋ยว เฮ้ย puts a แบบนี้ อ่ะคำสั่ง fib เนี่ย ปกติเราเขียนยังไง Fibonacci a ใช่ไหม
อืมรับ
เราถ้า a เท่ากับศูนย์ return ศูนย์
ศูนย์ return ศูนย์
ถ้า a เท่ากับหนึ่ง return หนึ่ง
แล้วก็มีเคสสุดท้ายเป็น
ใช่ไหม โทษทีภาษา Ruby return อยู่ข้างหน้า อ่ะ
เอ่อ
อ่านออกนะ
การออกโอเค get
ถ้า แล้วก็ return อ่า fib นะ
อ่านี่ใช่แล้วก็มันก็ call ตัวเอง
ใช่
อืม
อันนี้ไม่ใช่ Dynamic Programming ถูกไหม
แล้วมันคืออะไร
มันคือฟังก์ชัน recursive ธรรมดา
อ่าใช่มันคือ recursive
อ่ะสิบได้ ยี่สิบได้
อืม
สามสิบช้าหน่อยแต่ได้
อืม
สี่สิบไม่ออกแหละ
อ้าวทำไมสี่สิบไม่ออกอ่ะ
เพราะว่า
เพราะว่า
เพราะว่าการที่เราจะหา fib a ต้องหา fib a ลบหนึ่งแล้วก็ fib a ลบสองใช่ไหม
แล้ว
แปลว่าจากสี่สิบอ่ะ มันจะต้องหาสามสิบเก้าและสามสิบแปดถูกไหม
อืม
อ่า เดี๋ยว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  tldraw dot com ดังนั้นก็คือถ้าจะหา fib สี่สิบเราต้องหา fib สามสิบเก้า
แล้วมันก็ไล่ไปเรื่อยๆอ่า
และหา fib สามสิบแปดใช่ไหม
อืม
แล้ว
โอเค
ฟิโบนัชชี
ถ้าจะหา fib สามสิบเก้าต้องทำยังไง หา fib สามสิบแปดกับ fib สามสิบเจ็ดถ้าจะหา fib สามสิบแปดทำไง เอา fib สามสิบเจ็ดกับ fib สามสิบหกมาบวกกัน
แล้วปัญหามันคือ
ปัญหามันคือเดี๋ยวจะเห็น
โอเค
fib สามสิบแปดทำยังไง เอา fib สามสิบเจ็ดกับ fib สามสิบหกมาบวกกันถูกไหม
อืมใช่
อันนี้ดูธรรมดานะ
อืม
เฮ้ยมันยังคิด
ก็ก็ไล่
เฮ้ยเสร็จแล้วว่ะ เออแต่ fib ห้าสิบเนี่ยน่าจะจอดแต่มันนานมากเลยใช่ไหมถูกไหม
แต่มันนะแต่มันนาน เออทำไมมันนาน
ใช่ฮะเราคิดนาน
มันก็ไล่ไปเรื่อยๆอ่ะ
ดูนะ อันนี้ fib สี่สิบ อันนี้คือหนึ่ง call ใช่ไหม
อืม
อันนี้เลเวลที่สองจะเห็นว่าเราจะคำนวณคำตอบได้
อ่า
เราต้อง call ฟังก์ชันสองครั้ง
อ่า
อืม
ฟังก์ชันนี้สี่ครั้ง
อืม
เลเวลนี้แปดครั้ง
แล้ว
สิบหกสามสองหกสี่
สองยกกำลังไปเรื่อยๆ
โอ้ shit
ฟังก์ชันเนี้ยคือ o สองกำลัง n
อ่า
โอสอง
สองกำลัง n มาแล้ว
โอสองกำลัง
อ่ะจะคำนวณ fib สี่สิบได้อะเราต้องคำนวณ fib สามสิบเก้าและ fib สามสิบแปดด้วย
ใช่ครับใช่
จะคำนวณ fib สามสิบเก้า จะเห็นว่าฟังก์ชันนี้ก่อให้เกิดการเรียกฟังก์ชันสองครั้ง
อืม
คราวนี้การเรียกฟังก์ชันสองครั้งรวมกันก่อให้เกิดการเรียกฟังก์ชันข้างใต้นี้สี่
สี่ครั้ง
อีกสองสี่อ๋อ
ครั้ง เพราะอย่างละสองครั้ง
ครับแล้วมันค่อยๆโต
แล้วก็แปดละ
ในแต่ละเลเวลเนี้ยแต่ละเลเวลเนี้ยก็แยกเป็นสองชั้นไม่แยกเป็นสองอันอีก
การนึกออกเข้าใจเห็นภาพก็มันจะโตเป็นเท่าตัวไปเรื่อย
ใช่ ใช่ ถ้าเราลงมาถึงตรงเนี้ยศูนย์
ๆศูนย์ก็เท่าไหร่อ่ะ
อันนี้ก็คือสองยกกำลังสี่สิบใช่ไหม
โอ้โหเยอะมาก
คราวเนี้ยเอาสองกำลังหนึ่งลงไปถึงสองกำลังสี่สิบ
ครับ
เสร็จแล้วเอามาบวกกันไอเนี้ยคือจำนวนฟังก์ชันที่ที่ที่ต้องถูก call มันเยอะมากใช่ไหม
ก็คือแบบถูกปึ๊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 กไปเรื่อยๆแบบ
เยอะมากเยอะมาก
อืม
เออคิดหนัก
ฉะนั้นเนี่ยฟังก์ชันเนี้ยเขาเรียกว่าเป็นฟังก์ชัน recursive ธรรมดาที่ไม่มีไม่มีการทำ
อืม
dynamic อะไรเลย
อืมอืมครับ
ต้อง
ถ้าเราจะทำ dynamic นะ เราเขียนฟังก์ชัน recursive แบบโง่ๆให้เป็นก่อน
มันคือ brute force นั่นแหละใช่ไหม
ใช่ อันนี้คือ brute force
อืม
อืม
คราวเนี้ย assume ว่าเรารู้ว่า fib สามสิบแปด เท่ากับ x แล้วกัน สมมุติว่าเรารู้คำตอบของ
ได้
fib สามสิบแปด
วางตรง
อยู่แล้ว
อืม
สมมติว่าเรารู้
เรารู้คำตอบของ fib สามสิบแปด
ว่าคำตอบของไอ้สามแปดก็คือไอ้
fib
ไอ้คือถ้าเรารู้ก็หมายถึงไอ้พวกนี้ใช่ไหม
ใช่ ใช่ ก็คือทั้งหมดเนี่ยลงไปใช่ไหม
อ่าโอเคโอเค
สมมติว่าเรารู้คำตอบทั้งหมดตรงนี้
เข้าใจเข้าใจ
อ่า
ของก้อนนี้ทั้งหมด
ใช่ สมมติว่าคำตอบคือ x
อืม
แปลว่าก้อนเนี้ย
อืม
fib มัน fib สามแปดเหมือนกันไง
อ่า เข้าใจแล้ว
อ๋อมันก็จะเร็วขึ้นเพราะมันจับรวบไปแล้ว
ใช่ ฉะนั้น Dynamic Programming เนี่ย requirement ของมันคือ หนึ่ง เรามีโจทย์ที่เป็นโจทย์ recursive
อืม
สอง โจทย์ recursive ของเราเนี่ย มันแบ่งออกเป็น sub problem ใช่ไหม
ใช่
แล้ว sub problem นั้นอ่ะ มันดัน overlap กัน
เข้าใจแล้วพี่ไทยพอพี่วาดรูปนี้ผมเข้าใจเลย
อ่า ฉะนั้นเนี่ย วิธีแก้ข้อนี้ทำไง
แต่เขียนเขียนยังไงวะ
cache อ่า เขียนยังไงใช่ไหม
แต่แต่รู้แล้ว concept ว่าอ๋อมันมีศัพท์ที่มัน match กันอยู่อ่ะ
อ่า เรามีตัวแปร cache เป็น hash map
อืมอืม hash map นะ
ถ้า cache เนี่ยมี ถ้าเรามี ถ้าเราเคยหาคำตอบของ fib A แล้ว ก็ให้เอาคำตอบ ของ fib A ต่อไป แต่ถ้าไม่ แต่ถ้าเรายังไม่เคยหา เราก็จัดการหาคำตอบซะ
อ่าแล้วก็เก็บ
แล้วก็ return คำตอบนั้นออกไป
ก็อ๋อเก็บไว้ในนี้
ใช่
อ่าเก็บไว้ใน array
อันนี้เป็น อันนี้เป็น hash map
อืมอืม
ไม่ใช่ array อ่ะ
อ๋อเป็น hash map เหรอ
ใช่ เนี่ย มันยังคำนวณไม่เสร็จเลย ผม cancel มาละ
โอเคไม่เป็นไร
อ่า ลองใหม่
จบ
เฮ้ย
เฮ้ย
ลองสักหนึ่งร้อยฮะหนึ่งร้อย
เฮ้ยออกเลยเหรอเร็วเร็วขึ้นมากเลย
หนึ่ง
หนึ่งพันก็ได้ไม่ต้องร้อยหรอก เนี่ย หนึ่งพันก็เสร็จแล้ว
อืม
เฮ้ย
ยาวมากเฟ้ย
เออ
อย่างรวดเร็ว
บ้ามาก
นี่แหละ
สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร เราแค่บอกว่าถ้าเราเคยคำนวณคำตอบนี้มาแล้ว
เรา
ให้เอาคำตอบนั้น return กลับไป
ใช้ได้เลยพร้อมใช้เพราะเราไม่ต้อง
ใช้ได้เลย
อ่า
คำนวณใหม่
ใช่
เฮ้ยพี่วาดรูปนี้ผม
เพราะเพราะเราทำกลุ่มก้อนตั้งแต่อ่า
อ่า
ขั้นขั้นที่สองก็เอามาใช้ต่อได้แล้ว
ใช่ ฉะนั้นสมมติว่า fib สี่ fib สาม fib สอง fib หนึ่ง fib ศูนย์ใช่ไหม
ไม่ตรงนี้มันไม่ใช้เวลาเยอะเหรอพี่ไทยเพราะว่ามันก็คือคำตอบชุดใหญ่อยู่ดีป่ะฮะ
ใช่ ตรงนี้อาจจะใช้เวลาเยอะ แต่เดี๋ยวเราจะเห็นว่า เดี๋ยวผมเอา fib ห้ามาด้วยแล้วกันอันนี้คือถ้าเกิดเราเขียน
เพราะเรา
recursive โง่ๆเนี่ย มันก็จะ
ก็ไล่มาอ่าไล่มาเรื่อยๆเป็นไล่ลงมา
มันก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหม
move forward มาเรื่อยๆอ่ะ
อืม ใช่
ซึ่งซึ่งถ้าเรา
ซึ่งถ้าเราใช้ท่า cache นะ สิ่งที่เกิดขึ้นคือเราจะคำนวณ fib ห้าเรายังไม่รู้เราติดไว้ก่อน
อ่าติดไว้ก่อน
เราคำนวณ fib สี่ยังไม่รู้เราติดไว้ก่อนเราคำนวณ fib สามไม่รู้ติดไว้ก่อน
ติดไว้ก่อน ติดอ่ะรู้ละ
fib สองไม่รู้ยังไม่รู้
อ๋อไม่รู้นะ
เราติดไว้ก่อน
อ่าติดไว้
เราต้องเอา fib หนึ่งกับ fib ศูนย์มาคำนวณก่อน
อ๋อโอเคโอเค
อืม
ใช่ไหม
อะไรที่หนึ่งกับอะไรที่
ครับ
แต่ว่า fib หนึ่งกับ
ศูนย์
fib ศูนย์เนี่ย มันเข้าเคสนี้ว่ะแปลว่าเรารู้คำตอบของ fib หนึ่งกับ fib ศูนย์ไม่ต้องทำอะไร อันนี้ตอบหนึ่งอันนี้ตอบศูนย์
สิบสองแล้ว
fib สองเนี่ยเท่ากับสองถูกไหม
อืม
เอ้ย fib สองเท่ากับหนึ่งถูกไหมเพราะเอา fib หนึ่งคือหนึ่ง fib ศูนย์คือศูนย์
หนึ่งบวกศูนย์ได้
หนึ่งบวกศูนย์ได้หนึ่ง
หนึ่ง
นั้นเรารู้ว่า fib สองคือหนึ่งแล้วใช่ไหม
เออใช่
เกิดอะไรขึ้น นี่กลายเป็นหนึ่งหายไปทั้งกิ่ง fib สองกลายเป็นหนึ่ง
กลายเป็นหนึ่งก็ไม่ต้องทำข้างล่างนี้แล้ว
หายไปทั้งกิ่งใช่
หายไปจริงๆอ๋อ
อ๋อมันก็เลยแบบเทียบคำตอบเร็วขึ้นปุ๊บปุ๊บปุ๊บไม่ใช่ไล่มา
ใช่ไหม ใช่ไหม
อ่า
เรื่อยๆอย่างนี้
อ่า
แล้วทีนี้พอ fib สามก็เรารู้แล้ว
คราวเนี้ย fib สามเท่ากับ fib สองบวก fib หนึ่ง fib หนึ่งก็คือหนึ่ง
ก็เป็นหนึ่งต่อหนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง
สอง
อ่า
ใช่ไหม fib สามเท่ากับสองอ่าแปลว่า fib สามเนี่ยก็จะกลายเป็นสองที่เหลือนี่หายไป
สอง อันนี้ก็ สองเออ อ่า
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 fib สี่
ก้านนี้ก็จะหายไปทั้งก้าน
ใช่
fib สี่ก็สอง
fib สี่สองบวกหนึ่งกลายเป็นสาม
สาม
ใช่ fib ห้าสามสามบวกสองกลายเป็นห้า
ห้าโอ้
อ่าก็จบ process
หนึ่งหนึ่งสองสามห้าใช่
ก้านนี้คือหายเลย
ฉะนั้นเนี่ยจะเห็นว่าจากที่มันเป็นเป็น tree ที่มันแตกเป็นล้านอ่ะมันเหลือกลายเป็นเส้นตรง
<laughs> ใช่ใช่ใช่เออว่ะ
สองกำลัง n กลายเป็นกลายเป็น n คราวนี้อันนี้จะเป็นศาสตร์ของ Ruby อันนี้แถมให้เฉยๆ คือในภาษา Ruby ที่ผมเลือกใช้ภาษา Ruby เพราะภาษามันโกงหนึ่งคือถ้า statement สุดท้ายของเราเป็น return เราไม่จำเป็นต้องใส่ return
ประหยัดเวลา
ใช่ประหยัดโค้ดอ่า ได้เหมือนกัน
ไม่ใส่ return
คราวนี้จะเห็นว่า if กับ else เนี่ย สุดท้ายมันมัน return ค่าเหมือนกัน
return เหมือนกัน
เราเอาออกมา แล้วก็มาใส่ตรงนี้ ใช่ไหมอ่า ได้เหมือนได้เหมือนเดิม
ช็อตโหช็อต
if ไม่มีมีแต่ case else เราเอา case else ออกแล้วเปลี่ยน if เป็น unless
อันอันเลสคืออะไรวะ
unless
unless คือ
พี่
ถ้าไม่
if not if not
อ๋อ if not if not โอ
อืม
อ่า
เคโอเค
อ่ะ ได้เหมือนเดิม คราวนี้ถ้ามันมี statement เดียว เราใส่แบบนี้
เอา
อ่า
ประหยัดประหยัดบรรทัดสุดๆอ่ะพี่ไทย
what นี่อะไร
เฮ้ย
นี่คือ state นี้มันคืออะไร
ประประหยัดบรรทัดจนอ่านไม่ออกแล้วตอนนี้
ไม่ใช่
คืออะไร
อ่า คือ เดี๋ยวนะ if if x y เนี่ย เราเขียนเป็น y if x ได้
Why if x
แค่นั้นแหละ
เอะ
มันมันเป็นการมันเป็นการย่อยย่อโค้ด
โอ้ โอเคโอเค
ประหยัดบรรทัดอะ
โอเคโอเคเข้าใจเข้าใจ
อ่า จริงๆไอเนี้ยมันมีท่าของ Ruby คือ เอ่อ เปลี่ยนเป็นแบบนี้
อะอะไรอ่ะนี่อะไรนี่อะไร
หรืออ
อันนี้คือ or ใช่ไหม
อ่าอ๋อ
ใช่ฮะ
or ถ้ามีค่านี้อยู่แล้ว ให้ตอบค่านี้ไปเลย แต่ถ้าไม่มี
อ่า
or เนี่ย ตัวนี้มันจะทำงานให้ให้คำนวณค่านี้
ก็มาดิ
แล้วเอาใส่กลับเข้าไปในนี้ แล้วเอาตอบออกมา
เชื่อเป็นถ้า
อเท่ากับอะนะ
ใช่ or เท่ากับ
ปกปกติมันจะแบบ
มันมัน มันล้ำกว่าอะไรนะ ternary condition อะไรนั่นอีก
เจออะไรอ่าใช่
อันนี้คือภาษา
นี่
Ruby ใช่ไหม
Ruby ใช่
มันต้องเป็นของ Ruby เท่านั้นมันถึงจะนี่ได้
โกง
<laughs> เชื่อ Ruby
มากเลยโกงมาก
Ruby มันงงว่ะอ๋อเท่ากับอะลองคิดดูดิ
ตอนนี้ไอ้ไอ้ operator เนี้ยของภาษา Ruby มันมาโผล่ในภาษา JavaScript แล้วแต่ว่ามันเปลี่ยนชื่อเป็นเครื่องหมายคำถามคำถามเท่ากับ
เฮ้ยจริง
เดี๋ยวนะ JavaScript มี
ECMAScript เวอร์ชันเท่าไหร่นะ
Java มันเพิ่งมันเพิ่งมา
เพิ่งเพิ่งมา
เวอร์ชันสองพันยี่สิบสี่อะ
เพิ่งมาตั้งแต่ Chrome แปดสิบห้า
ยังว่า
มันก็จะง่ายมากแปลว่าเราเอาไปเขียนใน JavaScript ได้เหมือนกัน ก็จริงๆจริงๆก็คือนี่แหละ Dynamic Programming คือเขียน recursive บวก cache
เออพี่นิยามมันได้ดีมากเลย
เออ recursive programming
ไม่มีใครไม่มีใครเคยพูดกับผมแบบนี้เลยนะ
ใช่ แล้วแบบ คือผมก็งงมาก แบบเพราะว่าเวลาอาจารย์สอน Dynamic Programming อ่ะเขาก็จะแบบว่าให้เขียนเป็น for loop ไง แบบ
อืม
แบบอะไรอะ fib เท่ากับ array แล้วก็ใส่อันนี้ อันนี้ fib ศูนย์ไม่มี fib หนึ่งเอ้ย fib ศูนย์คือศูนย์
เออ
fib หนึ่งคือหนึ่งแล้วก็อะไรอ่ะหนึ่งเอาสองไปไปจนถึงหนึ่งพันนะ แล้วก็ดู fib do i fib
จริง
i เท่ากับ
อาจารย์มหาลัยที่ผมเรียนไม่ไม่มีใครมาวาดภาพแบบเมื่อกี้ให้ผมดูอะ
เออ เนี่ยผมเลยมองว่าไอเนี่ยมันคือความรู้ที่มันปลดล็อกเรื่อง Dynamic Programming ผม คือแบบพอผมเข้าใจว่า Dynamic Programming คือ recursive แล้วทำ cache ผมแก้โจทย์ Dynamic Programming ได้เกือบหมดเลย เดี๋ยวผมจะสร้าง Matrix เอาสัก ยี่สิบคูณยี่สิบแล้วกัน
อืม
Matrix เหรอ
ใช่ เอา rand
อันนี้อันนี้พี่ไทยกำลัง
อ่ะ
เอ้ยมันทำโอ้พี่
สร้างใน terminal นะ
ไม่เมื่อกี้พี่พิมพ์อะไรเมื่อกี้พี่พิมพ์อะไร
ตอนแรกนึกว่าแบบไอ้
ภาษาคณิตศาสตร์เลยเนี่ย
ยี่สิบ dot mat เออ
ยี่สิบ ครั้ง
dot time
ยี่สิบครั้ง แต่ละครั้งให้ทำอะไร ให้ loop อีกยี่สิบครั้ง แต่ละครั้งให้ทำอะไร ให้สุ่มเลขระหว่างศูนย์ถึงเก้าออกมา
อันไหนแทน loop นะฮะ
map ไง
map แทน loop
ยี่สิบ times เนี่ย มันคือ มันคือศูนย์ถึงสิบเก้า
อ่ายี่สิบครั้ง
โอเค
มันก็เหมือน array map ธรรมดา
A
เข้าใจเข้าใจเออ
ถ้าถ้าจะแปลเป็นภาษา JavaScript ก็คือ array dot from length ยี่สิบ
อ่า
อ่า
แล้วก็
จำกัดยี่สิบตัว
แต่ละตัวให้มีค่าเป็น array dot from length ยี่สิบ
โอ้โห ผมไม่เคยเขียนท่านี้มาก่อน
แล้วแต่ละตัว
เหมือนกันครับพี่ <laughs> เพราะนี่ยังตกใจเลยเขียนใน terminal อย่างนี้ด้วยเหรอวะ
ให้เอา math dot random คูณสิบ
ปกติ
โอ้โหพี่
อ่ะ อันนี้ได้ได้คำตอบคล้ายๆกัน
พี่ไทยแม่ง
หน้าตาแบบนี้
คล่องแคล่วมากอันนี้อะไรพี่มันคืออะไร
อันนี้เหรอ แปลง
เออ
แปลงเป็น int
what
อ่ะ
อ๋อจากตัวเลขแปลงเป็น integer
ไม่ต้องไม่ต้องมานั่งใช้ parseInt ทำอย่างนั้นได้เลยเหรอ
อ่ะหนึ่งสองสามจุดสี่ห้า อันนี้คือหนึ่งสองสามจุดสี่ห้าเครื่องหมายตัวหนอนเนี่ย มันทำมันทำ bitwise complement
โอ้เคยได้ยินนะ bitwise แต่ไม่เคยใช้แบบนี้เลย
หลักๆ คือมันจะแปลงตัวเลขเป็น สามสิบสอง บิต integer แล้วทำการสลับศูนย์เป็นหนึ่ง หนึ่งเป็นศูนย์
เป็นหนึ่งเป็นศูนย์เออ
อ่าเสร็จแล้วถ้าเราทำแบบเดิม มันจะ
สองครั้ง
มันมันจะสลับศูนย์เป็นหนึ่งแล้วสลับหนึ่งกลับมาเป็นศูนย์ฉะนั้นมันจะไม่เกิดอะไรขึ้นใช่ไหมเพราะถ้าเรา
อืม
complement สองครั้งอ่ะเหมือน not not true ก็จะได้ค่าเดิม
อ่าใช่ ใช่
อ่าฮะ
not not false ก็จะได้ค่าเดิม
ลบคูณลบเป็นบวก
ไอเนี่ย ใช่มันเลยได้ค่าเดิม แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือไอ้เจ้าตัวหนอนตัวเนี้ยมันมีความสามารถในการตัดจุดทศนิยมออก
ทำไมมันถึงตัดทศนิยมออกได้
เพราะว่าโอเปอเรเตอร์ตัวหนอนเนี่ยมันออกแบบมาไว้ให้ใช้สำหรับ integer เท่านั้น
อืม
คราวนี้ถ้าเกิดตัวเลขทศนิยมมันทำยังไง มาตรฐานของ JavaScript บอกว่าก็ตัดจุดทศนิยมทิ้งแม่งเลย
beyond มากเลย
ดังนั้น ฉะนั้นไอ้ตัวเราใส่ตัวหนอนตัวหนอนอันเนี้ย การตัดจุดทศนิยมมันเป็น side effect เฉยๆอ่าโอเค
เข้าใจเข้าใจโอเค โอเค
งั้นกลับมาที่ matrix สอง สมมติว่าอันนี้คือเรียกว่า maze แล้วกัน
เมสอ่ะเป็นเขาวงกต
เขาวงกตใช่ไหม
อ่าเขาวงกตก็มาดูดิ
สมมติถ้าเราอยากจะ อ่า สมมติถ้าเราอยากจะเดินทางไป สมมติว่าอันนี้ศูนย์ศูนย์ใช่ไหม
อืม
อันนี้สิบเก้า สิบเก้าใช่ไหม เราอยากจะเดินตั้งแต่จุดศูนย์ศูนย์ไปจุดสิบเก้า สิบเก้า เราสามารถเลือกได้ว่าจะเดินขวาหรือเดินลง อ่า สมมติว่าอนุญาตให้เดินขวาหรือเดินลง โอเคนะ
อ่า
เดินอ่าอ่าอ่าเก็บเก็บ
สมมติว่าทุกครั้งที่เราเดินผ่านตัวเลขอะไรก็ตาม มันจะเหมือนเก็บแต้ม
เก็บแต้มอ่าเก็บแต้มเก็บแต้ม
อ่า โอเค
อ่า ถ้าเดินจากบนไปขวา แล้วก็ลงมาตรงนี้ก็จะได้อีกค่าหนึ่งใช่ไหม
ใช่
แล้วถ้าเดินแบบ ถ้าเดินแบบบึ๊
สุ่มมา
บลงมาแบบเนี้ย ก็จะได้อีกเลขหนึ่ง ถามว่าจะเก็บแต้มได้มากที่สุดเท่าไหร่
ก็คือหาทุกรูปแบบแล้วก็มาเทียบกันว่าอันไหนทางไหนเยอะสุด
ต้องเดิน ต้องเดินทุกเส้นทางเลยสิเพื่อจะหา
ใช่ brute force คือเราเช็คทุกเส้นทางใช่ไหม
อ่าใช่
โหนั่นเยอะมากเลยนะ
เยอะมากใช่ไหม สมมติว่าเราจะเดินไปที่จุด x y นะ
ก็ถ้าเกิดไม่มีท่านั้นก็คิดท่าอื่นไม่ออกแล้วฮะเพราะเราต้องหา
อ่า อันนี้คือโจทย์ recursive นะ
อืม
ถ้าเราจะเดินทางไปจุด x y เราเลือกได้ว่า อ่ะ base case ก่อน ถ้า x น้อยกว่าศูนย์แม่งไม่ไม่ valid return ศูนย์เลย ไม่มีทางเก็บแต้มอะไรได้แน่นอน
เพราะว่าอยู่ช่อง
อืม
ใช่
ศูนย์
ถ้า y น้อยกว่าศูนย์ก็ไม่มีทางเก็บแต้มอะไร
ก็เหมือนกันศูนย์ศูนย์อยู่ที่เดิม
ได้ ถ้า x มากกว่าเท่ากับ ยี่สิบ ออกออกนอกโลกไปแล้ว
อ่ะเข้าใจมันต้องมันต้อง border ต้องกำหนด border ให้มันอันนี้ผมรู้
ใช่ถ้า y มากกว่ายี่สิบ อ่า อันนี้คือ
ใช่
อันนี้คือ อันนี้คือ base case
อ่าอ่า
อ่าใช่
คราวนี้ถ้า x y เท่ากับ
ต้องทำ border ให้มัน
ศูนย์ ศูนย์
อันนี้คืออะไร
เริ่มต้นนะฮะ
อ๋อเริ่มต้นก็
จุดเริ่มต้น ถ้าเราต้องการเดินมาที่จุดนี้ มันไปได้ทางเดียวอ่ะ ก็คือเราอยู่ที่จุดนี้อยู่แล้ว
อืม
อืมอืม
ฉะนั้น ฉะนั้นคำตอบก็คือ return maze ศูนย์ ศูนย์ ใช่ไหม
ก็ก็ที่เดิม
ใช่
อ่าแล้วยังไงต่อ
คราวนี้นะ สมมติว่าถ้าเราอยากจะมาจุดเนี้ย แปลว่าอะไร เรามาได้สองทางคือมาจากด้านซ้ายหรือมาจากด้านบน
อืมใช่ใช่
ถูกไหม ฉะนั้น ถ้ามาจากด้านซ้ายก็คือ นี่ x ลบ
อ่า
x
หนึ่ง y
เข้าใจ x ลบหนึ่งอ่า
ลบหนึ่งแล้วก็ y อ่าถ้า เกิดมา
from above เท่ากับ อ่า ใช่ แล้วก็ this tile ก็คือ mass x y
distile นี่คืออะไรพี่
หมายถึงว่าจุดเนี้ยก็คือพอถ้าเราเหยียบตัวเนี้ยเราก็ได้สามแต้มใช่ไหมฉะนั้นเราก็ต้องบวกแต้มที่เราจะได้
ขอดู distile เมื่อกี้หน่อย
ยังไงนะเออขอ
อืม
x กับ y
อืม จริงๆมันควรเป็น yx อ่า เอาเป็นว่าอันนี้คือ score
อ๋อโอเค get เก็บเก็บคะแนนเก็บคะแนน
score this อ่า
อ่าโอเค
score ถ้ามาจากด้านซ้าย score ถ้ามาจากด้านบน ฉะนั้นเนี่ยคำตอบของเราคือ เอ่อ เราจะมาจากด้านซ้าย หรือจะมาจากด้านบน เราเลือกอันที่ เราเลือกอันที่ได้คะแนนมากกว่า แล้วก็บวกคะแนนของช่องปัจจุบันไป
ของปัจจุบัน
เทียบด้านซ้ายกับด้านบน
ใช่ ฉะนั้นถ้ามาจากด้านบนนะ เราจะได้
สิบ
สิบแต้มใช่ไหม
สิบบวก
อ่า
บวกสามเป็นสิบสาม
สิบสอง
ถ้ามาจากด้านซ้ายเราจะได้สิบสอง
สิบสอง
สิบสองกับ
แต้มบวกสามเป็น
สิบห้า
สามเป็นสิบห้า
สิบห้าฉะนั้นเราควรตอบตรงเนี้ยควรจะเป็นสิบห้าใช่ไหม
อ่า
อืม
test test ก่อนแล้วกัน
ต่อไปก่อน
หนึ่งหนึ่ง ควรจะเท่ากับสิบห้า
พังไหม
สิบห้า อ่ะ ถูก
อืม
โอเค
อืม
สมมุติ test ล่างๆเลยอ่ะ
อ่ะ สิบเก้า สิบเก้า
สิบเก้าสิบเก้าได้เท่าไหร่วะ
<laughs> คิดเลยหนักเลยตอนนี้
นานเลย
นานเลย นานเลย อ่ะ มันเยอะว่ะ เพราะว่ามันไปได้หลายทางใช่ไหมอ่ะ สิบ สิบ พอ
อ่ะสิบสิบร้อยสี่เอ็ด
มันก็รอนานนะ แต่มันอย่างน้อยมันก็ตอบร้อยสี่สิบเอ็ด
อืม
ได้
ก็ถูกอะนะ
ใช่ไหม
เก็บ
อันเนี้ยก็คือ recursive อันนี้พอทันใช่ไหม
ทันทันทัน get
เอ่อ
อ่า
get
พอได้อยู่
แล้วทำยังไงให้เป็น Dynamic Programming
นั่นน่ะสิยังคิดท่าอื่นไม่ออก
เดี๋ยวนะนึกอยู่เมื่อเมื่อกี้อ่ะ
ถ้าเกิดตะกี้เอาใช้ความรู้จากนี้ก็คือถ้าเกิดมีการซ้ำเกิดขึ้นให้สร้างมาหนึ่งตัวแปรหนึ่งเพื่อทำอะไรสัก
ขึ้นไปที่เออ
อืม
อย่างหนึ่งใช่ไหมฮะ
อ่า ใช่ อ่าเดี๋ยวเอาแบบนี้ผมเฉลยให้ก่อนแล้วกัน
เดี๋ยวนะ
โอเคขอบคุณครับ
โอเค เมื่อกี้ผมบอกใช่ไหมว่า Dynamic Programming คืออะไร คือ recursive บวก cache
อ่า cache
ใช่
cache เท่ากับไอ้นี่
สร้าง cache มาก่อน
cache x y เท่ากับ เอ้ย หรือเท่า หรือเท่ากับ ทั้งหมดนี่
อะ
เย้ อ๋อ cache x y อ่ะ ต้องใส่แบบนี้
อืม
ร้อยสี่สิบเอ็ด ตอบได้แล้ว
เอ้ยเดี๋ยวพี่ไทย implement เพิ่มไปแค่นั้นเองเหรอมันสั้นมากเลยอ่ะหมายถึงว่า
ก็ใช่ Dynamic Programming คือ recursive บวก cache
เรา อ๋อเมื่อกี้มันมี
จบ
recursive อยู่แล้วพี่แค่
ใช่ มี recursive แล้วเราใส่ cache เข้าไปตรงนี้
ที่พี่แค่เพิ่ม cache ให้มันแสดงว่าอย่างนี้ดิสมมติว่าเราทำจริงเราก็ทำ
อืม
recursive มาก่อน
อ่า
แล้วพอเราอยาก optimize เราก็แค่เพิ่ม cache ให้มัน
ใช่ Dynamic Programming ผมใช้ท่านี้แก้โจทย์
เดี๋ยว
Dynamic Programming ประมาณเกือบทุกข้อ ผมแก้ท่านี้หมดเลย
โอเค
เดี๋ยว
แก้ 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 recursive ให้ได้ก่อน แล้วใส่ cache
โอเค
ขอคำอธิบายเพิ่มบรรทัดที่สามสองอีกทีครับมันมันความหมายมันคือยังไงบ้างนะฮะ cache x y แล้วก็
เก็บเก็บไงเก็บค่า
ถ้าเราไม่เคยหาคำตอบของ mass x y เนี่ย ให้ทำการหาคำตอบนี้ แล้วเอามาเก็บใน cache
ในนี้อ่าเก็บ
แต่ถ้ามีอยู่แล้วให้ตอบ
แล้วก็ begin
begin นี่เป็น key อ่า
begin เหมือน เหมือน เหมือนเป็นปีกกาเปิดปีกกาปิดในภาษา Ruby อ่ะ อ่า
อ่าโอเคเหมือนไว้ครอบอีกทีนึง
อะไรประมาณนี้ ใช่ ไว้ครอบโค้ด So dynamic programming in a nutshell
โอเคก็คือแบบการสร้าง
จบ
cache เพื่อมาเก็บแล้วก็ปึ๊บไป recursive ไป
ข้อเสียของท่านี้คืออะไรรู้ไหม
อ่าใช้ memory เยอะ
ถูก แล้วก็ stack มีโอกาส overflow ถ้าเกิด ถ้าเกิดโจทย์ของเราแม่งดีมาก สมมุติว่า
หมื่นตัวเนี่ยสองหมื่น
เออ สมมติว่าหมื่นตัว แปลว่าฟังก์ชันนี้ recursive สมมติว่าเราต้อง recursive หมื่นชั้นอะ stack ระเบิด อ่า ฉะนั้นถ้า stack ระเบิดเนี่ย เราถึงค่อยแปลงโค้ดเนี้ยให้กลายเป็น ให้กลายเป็น for loop
ทำไมถ้าเป็น for loop แล้วมันจะลดปัญหา
เพราะเราไม่มีการ recursive แล้วไง
อ๋อโอเคโอเค
อ่า อย่างเช่น เคยเอาหนึ่ง หนึ่งถึงหนึ่งร้อยมาบวกกันใช่ไหม
อืม
เอาจริงๆ Ruby มันก็ง่ายนะ
หนึ่งจุดจุดสอง
จริงๆ จริงๆ Ruby มันเขียนแค่นี้ก็จบแล้ว
ขี้โกงมาก
อ่า ขี้โกงมาก แต่ผมจะลอง sum แบบหนึ่งร้อยแล้วกัน def sum i ถ้า i เท่ากับศูนย์ return ศูนย์ แล้วก็ return i บวก sum i ลบหนึ่งอ่าศูนย์ถึงหนึ่งร้อยก็ห้าพันห้าสิบอันนี้ได้หนึ่งพันได้ไหม ได้
ได้
หนึ่งหมื่นได้ไหม ได้
เอ้ยยังได้อยู่
รวดเร็วมากนะฮะ
หนึ่งแสนอ่ะ ตุ้ม error ระเบิด
ตุ้ม ระเบิดครับ
จะเห็นว่า
เออระเบิดเลยว่ะ
จะเห็นว่าโค้ดเนี้ยทำงานเร็ว เพราะอะไร เพราะว่าเราไม่ได้แตกแขนงเป็นสองอัน
อืม
มันยังเป็นเส้นตรงอยู่ก็คือใช่
เส้นตรงอ๋อโอเค
มันไม่ได้แตกแขนง
ถ้ามันมีเริ่มหลายเส้นนี้ก็เริ่ม
แล้ว
ถ้ามันเริ่มมีหลายเส้นเนี่ยอาจจะต้องเริ่ม
จะ
cache แล้วแต่นี้ แต่เนี้ยอันนี้เป็นปัญหาของการ recursive ใช่ไหม
ครับ
เพราะว่าถ้าเรา recursive เนี่ยจะเห็นว่ามันวืบหนึ่งหมื่นกว่าเลเวลตูมระเบิด
ระเบิด
ใช่ไหม เราก็เลยเปลี่ยนเป็น เอ่อ เอ่อ เรียกว่าอะไรอ่ะ เขียนเป็นแบบ i เท่ากับศูนย์ while i น้อยกว่า เอ้ย
ลูปเลย
เชียเราใช้ชื่อ i ไปแล้วอ่ะ while j น้อยกว่า i เอ่อ sum เท่ากับศูนย์ sum บวกเท่ากับ j j น้อยกว่าเท่ากับดิ อ่ะ แล้วก็ค่อย return sum
ก็จะได้อาจเริ่มอาจจะว่านานหน่อย
ลืมไป j บวกบวก
อ๋อเจบวกลืม
j บวกเท่ากับหนึ่งอ่ะ อันเนี้ยได้แหละ ฉะนั้นเนี่ย
อืม
โค้ด recursive ทั้งหมดเราสามารถแปลงเป็นโค้ดที่ไม่มี recursive ได้ ฉะนั้นปกติเวลาผมแก้ปัญหา Dynamic Programming ผมจะเขียน recursive ก่อน แล้วถ้า stack มันระเบิด ผมจะแปลงโค้ดนั้นให้กลายเป็นโค้ดที่ไม่
ค่อยเปลี่ยน
recursive
เข้าใจโอเค
ดังนั้นผมจะทำสอง step เสมอ เพราะ step แรกง่าย step สองง่าย แต่ถ้าให้เรามานั่งเขียน Dynamic Programming ให้เป็น for loop ตั้งแต่แรกอะโอ้สำหรับผมคิดไม่ออกเหมือนกัน เพราะว่ามันมันฉีกอะมันฉีกแนวมากๆเลยอะ
ถ้าเป็น for loop วิธีการคิดจะมันจะต่างออกไปมันจะยังไงนะหมายถึงว่าวิธีการคิดมันจะมันจะไม่ใช่แบบเดิมเลยเหรอ
อ่ะเดี๋ยวกลับไปที่โจทย์โค้ดของเราจะประมาณนี้เอ่อก็คือ อืมเขียนเนี่ยพอพอพอให้เขียน for loop ผมก็เขียนไม่ค่อยออกแหละ แต่ว่าเอ่อผมจะตั้งชื่อว่า maze แบบนี้แล้วกัน เรารู้ว่า maze ศูนย์ ศูนย์เท่ากับ อ้อชื่ออะไรสกอร์ศูนย์ศูนย์แล้วกัน เดี๋ยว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  สิบเก้าสิบเก้าขอขอจดคำตอบเก่าไว้ก่อน
มันมัน แค่ อ่าไม่เป็นไรแค่แค่อยากเห็นหน้าตาว่าเออมันจะต้องเขียนประมาณไหนที่พี่อ่าใช่ไม่อาจจะไม่ต้องถูกร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกแค่แค่อยากรู้ว่า
ครับ เขียนประมาณไหน โอเค อืม โอเค สมมุติว่า เราจะต้องหาคำตอบนี้ แปลว่าเราต้องรู้คำตอบของด้านซ้ายและด้านบน ใช่ไหม
อ่าเราเราก็ต้อง
เราถึงจะตอบคำตอบนี้ได้
ใช่
แปลว่าถ้าเราไล่จากซ้ายไปขวาบนลงล่าง
อืมเยอะ
มันจะมีคุณสมบัติที่ว่า ตอนที่เรามาถึงจุดเนี้ย เราจะมีคำตอบของทั้งหมดนี้แล้ว ตอนที่เราคำนวณคำตอบของตัวนี้ สมมติว่าเราจะคำนวณคำตอบของเลขสามนี่นะ
อืม อืม
ณ จุดที่เรากำลังคำนวณคำตอบเลขสามเนี่ย ถ้าเราไล่จากซ้ายไปขวาบนลงล่างเนี่ย เราจะมีคำตอบของทั้งหมดนี้อยู่แล้ว
คือเราเราเก็บ cache ไปในตัวด้วยแต่แต่เราเปลี่ยนมาเป็น for loop ป่ะใช่ไหม
ใช่ใช่
อ๋อโอเค
ฉะนั้น
ซึ่งมันจะวนลำบากมากเลยนะใช่ไหม
ก็ใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวดูอีกที
อ่าโอเค
อ่า ผมคอมเมนต์นี้ไปก่อน
โอเคอ่ะ
อ่ะ เราจะตั้งแต่อ่ะศูนย์ถึงสิบเก้า เป็น y แล้วก็ศูนย์ถึงสิบเก้าเป็น x อ่า base case คือถ้า x y เท่ากับศูนย์ ศูนย์เนี่ย อ่า cache ที่ตำแหน่ง x y เนี่ยก็จะเท่ากับ ตำแหน่ง maze อันนี้
อ๋อโอเคเข้าใจละ
ใช่ไหม คราวนี้ ถ้า ตำแหน่ง x เท่ากับศูนย์ถ้าตำแหน่ง x เท่ากับศูนย์เนี่ยแปลว่ามันชิดซ้ายใช่ไหม มันไม่มี
ใช่
option ที่ที่ที่จะไปด้านซ้ายอีก เราต้องคิดจากด้านบน
ครับ
แปลว่า cache x y เนี่ยจะเท่ากับเอ่อ maze yx ก็คือคันคันก็คือคะแนนของจุดนี้
อืม
บวกกับ cache ของ x y ลบหนึ่ง
อืม y ลบหนึ่งโอเค
อ่า ใช่ แต่ถ้า y เท่ากับศูนย์แปลว่าเราอยู่ด้านบน option เดียวที่จะมาถึงจุดนี้ได้คือมาจากทางซ้าย ซึ่งจากทางซ้ายเราคำนวณไปแล้ว
อืม
ดังนั้นตำแหน่ง cache x y ก็คือเอาลบย้ายลบหนึ่งเนี่ยมาไว้ที่
โห อ่า
x
โอเคเข้าใจแล้ว
สุดท้าย else cache x y เท่ากับไอ้นี่
อ่าเข้าใจแล้วผมเคยทำตอนผมแก้มาหมากรุกผมใช้วิธีนี้
ใช่
ผมทำอันนี้เลย
ใช่ แล้วก็มา dot max กัน
อืม else if else if
ฉะนั้นเนี่ยหลังจากที่ loop ของเราเสร็จเนี่ย เราไม่ต้องเรียกฟังก์ชันอะไรเลยนะ คำตอบของเราจะอยู่ใน cache สิบเก้า สิบเก้า เลย
ผมผมเห็นโค้ดหน้าตาอย่างเนี้ยผมจำได้เลยผมใช้มาหมากรุกอะผมแก้ด้วยวิธีเนี้ยเป็นเป็นแบบมันจะเป็นแบบประมาณเนี้ยหน้าตาไอเลมันอะเป็นเป็น
อืม
ใช่
ช่อง
หาวิธีการเดินปุ๊บแล้วก็ else if else if มาเรื่อย
นะอันนี้คือวิธี ใช่ แต่ลำดับการแต่ลำดับการไล่ array ของเราเนี่ยสำคัญมาก เราต้องไล่จากซ้ายไปขวาบนลงล่าง
ใช่
เพราะเพราะเราต้องการันตีว่าเวลาที่เรา คำนวณคำคำนวณคำนวณคำตอบของตำแหน่งใด ๆ เราต้องคำนวณคำตอบของ sub problem
ของสัตว์ไปไปด้วยตอนที่เราเดินไปแต่ละช่องเราต้องคำนวณไปด้วย
มาก่อนหน้านี้ ใช่ ใช่ ถ้าเราเปลี่ยนจาก each เป็น reverse each พังเลย
ทำไมพัง
ๆอืม
เพราะว่า เพราะถ้าเราอย่างไอเนี่ย เราไล่จากซ้ายไปขวา เราจะคำนวณคำตอบนี้ เราไล่จากขวามาซ้ายใช่ไหม
เออ
คำตอบของตัวเนี้ยเรายังไม่ได้คำนวณกลายเป็น null ระเบิด
อ่าเพราะ
อันนี้เลยนึกออกแล้ว
ตรงตรงนี้ก็
ไอ้ปัญหานี่เลย longest ขับ sub common sequence สักอย่างนี่แหละ
อ่าลำดับการไล่เนี่ยสำคัญมากเวลาเขียนเป็น iterative แต่ว่า recursive เนี่ย มันเป็นการคำนวณ sub problem ในตัวไง
อืมนึกออก
มันเป็นการคำนวณในตัว
แต่อันนี้แต่อันนี้เราเดินมาทีละช่องแล้วค่อยๆทำ
นั่นแหละ อันนี้เราเดินทีละช่องแล้วเราต้อง make sure อ่านั่นแหละ
ว่าเราเดินถูก
ประมาณนั้น
โอเคเดี๋ยวจะเที่ยงคืนแล้ว
โอเค จ่ายตังค์ดีกว่า โอเค
ไว้
ขอบคุณมากครับ จบคลาส